ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในรอบเย็นของวันครับกลายเป็นเขมรสร้างความตึงเครียดสูงที่สุดรถถังมาประจำการแล้วในตอนนี้โดยมีรายงานอย่างเป็นทางการครับในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนั้นคลุกครุนอย่างต่อเนื่องซึ่งไทยเราก็จ่อสวนกับแนวรบเขาพระวิหารเหมือนกันพร้อมกับล่าสุดยังมีอัปเดตออกมาจากฟากฝั่งเขมรที่ตอนนี้สั่งอพยพหนีตายกลางดึกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่หยุดอพยพกันเลยในจังหวัดอุดรมีชัยที่ตรงข้ามกับแนวเขตชายแดนภาคที่สองของไทยเราแต่ก็ยังมีอีกเรื่องพีคหนึ่งครับคือมาลีโสเจตาออกมาแถลงการสำคัญบอกว่าที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดกับเหตุการณ์สองวันก่อนหน้านี้หรือว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นฝั่งไทยเราที่ยั่วยุเขมรเองโอ้โหแต่ละเรื่องราวเนี่ยไม่มียอมรับสำหรับลูกสมุนของฮุนเซนซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนกองทัพภาคที่สองกันก่อนก็อย่างที่ผมอัปเดตไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่กัมพูชานั้นมีการยั่วยุตลอดทั้งคืนเลยมีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดโดยล่าสุดนั้นทางกองทัพภาคที่สองก็ได้รายงานออกมาชัดเจนมากนะครับทุกยิบย่อยทุกประเด็นสำคัญก็เปิดออกมาแล้วโดยสถานการณ์เมื่อคืนนี้ครับที่บอกว่ามีเสียงปืนมีเสียงระเบิดซึ่งก็เป็นฝ่ายกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องโดยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาครับได้ประจำการอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรงเข้ามาในพื้นที่แนวชายแดนโดยมีการนำรถถังหนึ่งคันเข้าที่ตั้งบริเวณพื้นที่ตรงข้ามช่องตาเท่าทางขึ้นเขาพระวิหารครับในตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการไทยเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรแล้วทางกองทัพบกก็คาดการณ์ว่าเป็นการเตรียมปฏิบัติทางทหารต่อฝ่ายไทยอย่างแน่นอนพอนำรถถังมาจ่อประชิดแนวรบเขาพระวิหารแล้วครับยังไม่หมดเพียงแค่นั้นต่อมาในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีฝ่ายทหารไทยก็มีการปฏิบัติหน้าที่บริเวณช่องกลางตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทางทิศตะวันออกระยะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรติดกับแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายไทยแล้วก็ยังตรวจพบแสงไฟประมาณห้าดวงในระยะหนึ่งร้อยเมตรบริเวณแนวรั้วลวดหนามซึ่งก็น่าจะเป็นไฟจากเขมรเองนะครับที่มาส่องดูลาดเลาพร้อมกับได้ยินเสียงปืนเล็กยิงเข้ามาบริเวณพื้นที่วางกำลังฝ่ายไทยเราอีกจำนวนสามนัดแล้วก็คาดการณ์ว่าทหารกัมพูชานั้นพยายามเข้ามาเกาะแนวลวดหนามฝ่ายไทยเราเพื่อที่จะต้องการตรวจสอบแนวการวางกำลังและก็มีการยั่วยุอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกกับเวลาตีสองนาฬิกาห้าสิบนาทีฝ่ายไทยเราก็มีการลาดตระเวนในพื้นที่จุดตรวจสามแยกตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งจากทิศใต้ระยะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับติดกับแนวลวดหนามของฝ่ายไทยเราอีกซึ่งรอบนี้ก็คาดว่าเป็นการใช้ระเบิดเนี่ยขว้างเข้ามาแนวกำลังฝ่ายไทยเราเพื่อตรวจสอบแนวการวางกำลังและก็ยั่วยุทหารไทยแล้วไม่จบเพียงแค่นี้นอกจากนี้ก็ยังตรวจพบโดรนบินลุกล้ำเข้ามาแนวเขตแดนใกล้เคียงปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์เองและก็พื้นที่พลานหินแปดก้อนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดนั้น ฝ่ายไทยเราก็ยังไม่มีการตอบโต้และไม่มีการสูญเสียหรือว่าบาดเจ็บแต่อย่างใดก็ยังคงยึดมั่นในหลักการครับอดทนอดกลั้นปฏิบัติด้วยความรอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นบานปลายไปสู่ความรุนแรงเรื่องมาถึงขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าบานปลายไปแล้วนะครับเพราะรูปแบบของเขมรเองก็เหมือนวางกันมาอย่างเป็นระบบและก็วางเป็นขั้นตอนเลยเพื่อสร้างภาพในเวทีนานาชาติว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่มปฏิบัติการทางทหารและฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่สองนะครับที่มีรายงานออกมาถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากตั้งแต่เจรจาหยุดยิงกันรอบนี้ถือว่าตึงเครียดสูงที่สุดเลยนะครับเพราะมีการนำรถถังเข้ามาจ่อประชิดเข้าที่ตั้งพร้อมยิงเลยในแนวรบเขาพระวิหารซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยมันอยู่คนละจุดกันทั้งหมดเลยนะครับจุดแรกเนี่ยอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษตำบลเสาธงชัยจุดที่สองอยู่ในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับตำบลตาเมียงจุดที่สามก็อยู่ในเขตอำเภอพนมดงรักตอนนี้เชื่อว่าหลักๆเลยน่าจะเป็นภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธมที่เขมรนั้นต้องการอยากจะได้คืนไปสุดท้ายเนี่ยมันเป็นดินแดนของเราครับเรายอมไม่ได้ก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะทางกัมพูชาเองประกาศให้ชาวบ้านในจังหวัดอุดรมีชัยและก็จังหวัดพระวิหารนั้นเร่งอพยพกลางดึกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังพากันอพยพหนีตายอยู่ซึ่งตามรายงานเนี่ยก็มีการระบุว่าทหารกัมพูชาให้เหตุผลกับชาวบ้านนะครับต้องเร่งอพยพเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงและก็ด้านการทหารโดยชาวบ้านเขมรในจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดพระวิหารนั้นก็เร่งอพยพกันอีกครั้งหนึ่งตามคำสั่งของฝ่ายทหารกัมพูชาคือมันมีภาพและก็คลิปออกมาชัดเจนมากแต่สิ่งที่เขมรวางแปลนไว้เนี่ยมันเหมือนเดิมเป๊ะกับรอบแรกนะครับเพราะมันยังมีภาพออกมากับการรื้อลวดหนามของฝ่ายไทยเราอีกต่างหากซึ่งไม่รู้จริงเท็จอย่างไรแต่ว่าก็ต้องรอทางฝั่งกองทัพเนี่ยออกมาโต้แย้งนะครับเพราะมีคลิปออกมาชัดเจนเลยว่าทหารกัมพูชาครับรื้อลวดหนามฝ่ายไทยเราซึ่งก็ไม่รู้อยู่ตรงจุดไหนหรือว่าเขมรจะมาทำคอนเทนต์อีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์ทราบกันเพราะเคยมีมาแล้วนะครับกับการที่เขมรมารื้อลวดหนามไทยเราซึ่งถ้าเกิดจะต้องมีการปะทะกันอีกรอบหนึ่งจริงๆก็มีความเป็นไปได้หากมีปัจจัยต่างๆนะทำให้ไทยต้องรบอีกครั้งหนึ่งหากว่ามีทหารไทยของเราได้รับบาดเจ็บกองทัพของเราเนี่ยประกาศชัดเจนว่ามีความพร้อมมากๆทั้งเรื่องของยุทโธปกรณ์และรอบนี้ก็เชื่อว่าจะหมดภัยคุกคามกันเลยทีเดียวแล้วก็มีแนวโน้มสูงที่จะผลักดันไปสู่สถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงอีกครั้งหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกครับเราเนี่ยเตรียมกำลังพร้อมไม่หมดแล้วเปิดมาเมื่อไหร่เนี่ยก็พร้อมปิดเกมทันทีน่าจะไม่เกินสามวันด้วยซ้ำแต่ก็ประมาทไม่ได้กองทัพโดรนของเขมรมันมีนะครับมันมีเหมือนกันที่มากไปกว่ากองทัพดูจะตอบโต้แรงกว่ากองทัพก็คือฝีปากของเขมรนั่นเองโดยเฉพาะพลโทมาเดียโสเจตาล่าสุดครับแถลงข่าวออกมาแล้วแต่บิดเบือนหมดทุกประการที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้กับฝั่งของเขมรเองโดยก็ได้ออกมาโต้กองทัพภาคที่สองว่าเขมรนั้นไม่ได้มีการยั่วยุและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดเพราะมีการกล่าวหาไทยเราด้วยนะครับว่าเสียงปืนที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ดังมาจากฝ่ายไทยไม่ใช่ฝั่งกัมพูชาโดยเจ๊พลโทมาลีโสเจตาครับก็ได้ออกมากล่าวอ้างว่ากัมพูชานั้นไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นยั่วยุแต่อย่างใดและจากการยืนยันของด่านกัมพูชาที่ประจำการอยู่ในแนวหน้านั้นก็มีรายงานเหตุการณ์ดังนี้เวลาตีสองห้าสิบเจ็ดนาทีครับของวันที่ยี่สิบห้ากันยายนหรือว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยและก็เวลาตีห้าได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยเวลาหกโมงได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยเวลาเจ็ดโมงก็ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดมาจากฝั่งไทยโอ้โหใครจะยิงตรงเวลาขนาดนั้นนะครับเราไม่ได้ยิงปลุกแน่นอนถ้าเกิดเรายิงแบบนี้ซึ่งแค่คำโกหกหรือว่าเขียนมาเนี่ยมันก็ไม่ตรงแบบโอ้โหชัดเจนมากนะครับเวลาเนี่ยไม่ตรงกันเอาง่ายๆที่เขมรโต้แย้งมาก็เป็นเวลาที่ไม่ตรงกันเลยแล้วก็มีการสรุปทิ้งท้ายนะครับบอกว่าในโอกาสนี้กองทัพกัมพูชาขอย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะเคารพและดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชากับไทยอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมประสานงานกัมพูชาในพื้นที่แนวหน้าเนี่ยซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและก็ชี้แจงสถานการณ์เป็นประจำเพื่อป้องกันความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นนี่เป็นเรื่องราวที่แย่ที่สุดที่ผมรับรู้มากับการหน้าด้านหน้าทนของเขมรนะครับเรามีหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเป็นยังไงแต่เขมรเล่นละครเก่งนะครับโกหกเก่งมากสมกับเป็นประเทศที่สแกมเมอร์จริงๆคือโกหกแบบเนียนๆไม่ได้มีการตื่นตระหนกแต่อย่างใดซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันในพื้นที่กองทัพภาคที่สองโดยเฉพาะสี่จังหวัดภาคอีสานออกมาครับพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นั้นเขมรลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราอีกแล้วครับซึ่งจุดนี้ก็เรียกว่าผาตะวันลับโดยรายงานนี้ครับก็มีการลงสำรวจพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะมีการพบฝ่ายกัมพูชาครับปลูกต้นมะม่วงรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราตั้งแต่บริเวณป่าชายแดนทางทิศตะวันตกหลังบ่อนคาสิโนในเขตชายแดนช่องจอมโดยมีการรุกเข้ามาในเขตไทยกว่าหนึ่งร้อยเมตรครับแล้วตลอดแนวเลยเป็นช่วงๆไปจนถึงช่องละเงียใกล้กับผาตะวันลับและก็ช่องโปรดต่างตรงข้ามกับหมู่บ้านสกลอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านในพื้นที่ครับก็บอกว่ากัมพูชานั้นลุกล้ำเข้ามาหลายร้อยเมตรมากรวมตลอดแนวชายแดนเนี่ยเป็นระยะทางกว่าเจ็ดกิโลเมตรและนอกจากนี้ก็ยังพบหมู่บ้านปริศนาโผล่ในจุดดังกล่าวด้วยโดยจากการดีขึ้นไปสังเกตการครับบริเวณจุดชมวิวผาตะวันลับเนี่ยพบว่าปกติจุดนี้จะสามารถมองเห็นพื้นที่ที่เป็นฝั่งกัมพูชาอาศัยอยู่ได้ชัดเจนเลยแต่ว่าตอนนี้มีต้นไม้หรือว่าต้นมะม่วงในการทำการเกษตรซึ่งมีการบดบังที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาไปหมดแล้วโดยชาวบ้านในพื้นที่ครับก็มีการรู้สึกกังวลว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะถูกกัมพูชายึดไปหมดโดยเฉพาะช่องระยีกับช่องคลาคมุมเริ่มมีการลุกล้ำพื้นที่ชายแดนไทยแล้วแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีชาวบ้านกัมพูชาอยู่ไม่กี่หลังแต่อยู่แบบนี้มากันมากกว่า ยี่สิบ ปีจนต้นมะม่วงเนี่ยโตหมดแล้วเก็บผลผลิตได้หมดแล้วก็ถือว่านานมากนะครับแล้วไม่เพียงแค่นี้นะอดีตทหารพรานครับที่ผันตัวมารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเมื่อปี สองห้าาสามแปด มีการออกลาดตระเวนกับเพื่อนทหารสิบสองคนแล้วเหยียบกับระเบิดที่กัมพูชาแอบฝังเอาไว้เนี่ยซึ่งบาดเจ็บสาหัสด้วยและตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูพิกัดบนแผนที่ก็ปรากฏว่าเขมรลุกล้ำมามากกว่าห้าร้อยเมตรและก็มีการปลูกมะม่วงเต็มป่าเต็มพื้นที่เลยซึ่งรายงานก็ยังบอกอีกนะครับว่ามาตั้งแต่ปีห้าสี่ลุกล้ำมามากกว่าสิบสี่ปีแล้วผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเคยไปเจรจาแล้วนะครับแต่ฝั่งกัมพูชาก็อ้างว่าจะเก็บผลผลิตก่อนแล้วก็จะมีการย้ายออกซึ่งคำพูดเนี่ยเราเชื่อไม่ได้พูดอะไรมาเราห้ามเชื่อเด็ดขาดก็ยังลุกล้ำเหมือนเดิมยังเข้ามาทำกินเหมือนเดิมตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ผลักดันชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำแผ่นดินนี้เนี่ยออกไปให้หมดแล้วยึดคืนมาให้ได้นะครับอยากจะให้เอาจริงเด็ดขาดสักทีนึงก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างราบนะครับไม่เหมือนกับโซนเขาพระวิหารโซนภูมะเขือเนี่ยอันนั้นเป็นเนินเขาเราก็จะสังเกตได้ง่ายหน่อยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเนินเขาอยู่แต่ว่าไม่ใช่เนินเขาสูงมันเป็นพื้นที่ราบซะส่วนใหญ่ทำการเกษตรได้อยู่อาศัยได้แล้วมีแม่น้ำที่กว้างขวางตามแผนที่เลยครับอุดมสมบูรณ์มากๆแต่เขมรกลับกลายเป็นว่ามารุกล้ำไม่พอนะยังมาเอาเปรียบเกษตรกรไทยเราอีกน้ำก็ฟรีที่ดินก็ฟรีมาโกยเอาแบบนี้เนี่ยไม่ได้เลยก็ถ้าจัดการรอบนี้สำเร็จเนี่ยเราต้องผลักดันเขมรออกไปจากแนวสันปันน้ำให้ได้มากให้ได้ไกลที่สุดนะครับเราไม่ต้องการจะยึดแผ่นดินของเขมรแต่ว่าเราต้องผลักดันและทำลายสิ้นซากไปเลยกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีระยะยิงเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรหรือว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต้องหาพิกัดชี้ทำลายให้ได้ช่วงนี้ก็ต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่ได้ข่าวว่าเริ่มมีการอพยพกันแล้วกับฝั่งไทยเราแต่ว่าฝั่งของเขมรอพยพกันมาตั้งแต่สองวันก่อนหน้านี้แล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยหนักที่สุดนะครับออกไปกลางดึกเลยหลายครอบครัวก็หนีตายกันจ้าละวันซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับรอสถานการณ์สุกงอมผมเชื่อว่ากองทัพจะเปิดปฏิบัติการตอบโต้อย่างรุนแรงแน่นอนรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย